วิธีหั่นผักที่รวดเร็วที่จะช่วยให้การทำอาหารของคุณเร็วขึ้น 1. การหั่นข้าวโพดแบบนี้ไม่เพียงแต่เมล็ดข้าวโพดจะแตกเท่านั้นแต่ยังกระเด็นไปทุกที่ลองใช้วิธีนี้ดูสิมันดีมาก 2. วิธีปอกเปลือกกระเทียมแบบรวดเร็วหั่นกระเทียมตามแนวนอนพลิกคว่ำลงแล้วเคาะกระเทียมจะออกมา 3. ใส่หัวหอมในตู้เย็นเป็นเวลา 2 นาทีมันจะไม่แสบตาแล้วผ่าครึ่งตัดตามแนวเส้นทำการตัดแนวนอนอีก 2-3 ครั้งจะได้หัวหอมสี่เหลี่ยมลูกเต๋า 4. บวบผ่าครึ่งแล้วตัดแบบนี้เว้นส่วนหัวไว้เล็กน้อยตัดเอียงเล็กน้อยนี่คือการหั่นบวบรูปเพชร 5. การหั่นต้นหอมแล้วใส่ใบต้นหอมและพริกอีก 2 เม็ดม้วนขึ้นและตัดให้เท่ากันนี่คือการหั่นฝอย 6. การหั่นพริกหยวกเป็นเส้น 7. การหั่นมันฝรั่งแนวทแยงเป็นชิ้นบางๆ 8. การหั่นผักกาดขาวอย่างรวดเร็ว